สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 21 ถึง 27 ธันวาคมค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเหมาะกับชาวพฤษภที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะ งานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ งานสายการบินนะคะ ก็อาจจะได้บินเพิ่มบ้างก็มีนะคะ หรืออาจจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไปมานะคะ การที่จะต้องนำเข้าส่งออกสินค้าจากต่างประเทศนะคะ เยอะๆ การค้าขายต่างๆ อันนี้ก็ถูกโฉลกนะคะ มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายกิจการนะคะ หรือบางคนอาจจะมีกิจการที่ถูกระงับอยู่นะคะ ก็อาจจะมีรายได้จากส่วนอื่นเข้ามาเสริมนะคะ หรืออาจจะเป็นโบนัสเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ หรือว่าเป็นเงินจากการลงทุนต่างๆที่ชาวพฤษภเคยลงทุนไว้นะคะ อาจจะได้กลับมาเพื่อเสริมกับเรื่องของการเงินให้กับชาวพฤษภได้นะคะ บางคนก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสได้รับผิดชอบงานที่มากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ก็สามารถที่จะ รองต่อรองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เงินเดือนหรือว่าโบนัสต่างๆก็ได้นะคะ ชาวพฤษภก็จะสามารถ มีเสน่ห์นะคะในการพูดในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าจะมีผลคะแนนที่ดีขึ้น ถ้าสอบในช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่ชาวพฤษภจะได้คะแนนดีนะคะ ใครที่คิดเรื่องเรียนต่อหรือว่าลงคอร์สเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมอันนี้ก็เหมาะมาก เรื่องการเงินมีโอกาสได้รับอย่างที่กล่าวไปนะคะ อาจจะเป็นมาจากหลายๆทางนะคะ ทั้งงานประจำแล้วก็งานเสริมที่ชาวพฤษภทำอยู่นะคะ รวมทั้งค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าต่างๆ อันนี้ก็มีโอกาสมาก ด้านสุขภาพนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แข็งแรงดีนะคะ ทั้งกายและใจ ชาวพฤษภจะรู้จักรักสวยรักงามนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น มีโอกาสได้ต่อเติมสร้างบ้านหรือว่าซื้อเสื้อผ้านะคะ ดูแลตัวเองมากขึ้น คนโสดนะคะ ช่วงนี้ถ้าพบรักก็เด่นกับ เรื่องของคนที่ทำงานสายเดียวกันนะคะ เป็นนาทีทองที่คุณสามารถหว่านเสน่ห์ได้นะคะ อาจจะมีคนแอบปลื้มแอบชอบชาวพฤษภอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็เช่นเดียวกันอาจจะมีคนที่เข้ามาสนใจเพิ่มเติม เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดู มีฐานะหรือว่ามีความราบรื่นสภาพคล่องทางการเงินที่ดีก็เป็นที่สนใจได้ค่ะสำหรับคนที่อยากเข้ามาใหม่ๆนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ